ไปไหม
อ่าอ่า
อ่าก็เลยเพี้ยนคำมาเป็นก๊อกก๊อกนิวแต่เขียนเหมือนกัน
ครับผม
เขียนเหมือนกกอกอะครับ
อืม
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าสังเกตดูชื่อภาษาอังกฤษอันสะกดเดียวเหมือนกันเลยครับ
แต่ ใช่ใช่ครับ แต่ว่าเรามาออกเสียงให้เป็น เหมือนฝรั่งพูดอ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
อ่ะก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยกกอกอย่างเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นก๊อกก๊อกนิว
อ่า ครับ ครับ
ครับนั่นแหละจุดเริ่มต้นของช่องครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
คือแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลาออกเนาะ
อ่าครับ
อ๋อคือมาเฉพาะวันหยุด
ครับประมาณนั้น
อ๋อแต่เราจำได้เลยนะว่าพี่ก๊อกก๊อกเนี่ยนะครับเป็นช่องที่ยอดวิวดีมากนะฮะมีแต่หลักหมื่นหลักแสน
วิวเยอะไม่พอยังเปิดช่อง
นะฮะ แล้วพี่เสือก็ถือว่าแจ้งเกิดกับเขาเหมือนกัน
คือคือตอนนั้นน่ะเรามา
เปิดช่องให้คนกกอกเยอะ
อืม
ครับ
มาก
เรามาสัมผัสกับชาวบ้าน คือจุดประสงค์ที่เราเราเข้ามาเห็นที่บ้านลุงพลแล้วเนี่ย เราเห็นชาวบ้านใช่ไหม
อืม
เข้ามาค้าขายมาอะไรอย่างเงี้ย เราชอบในแนวที่ว่าเอาอาหารการกินมาขายตามตลาด
อ๋อสินค้าเกษตรที่เขามีอยู่แล้ว
ใช่เราชอบแบบนั้น
อืม
เพราะว่าเราเคยมีช่องพ่อพงพอเพียงที่
อืม
ทำเกี่ยวกับเกษตร แล้วชาวบ้านก็คือ พอได้เหลือกินก็เอามาขายอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
คราวนี้พอเราไปเห็นเราก็จะไปตามพวกแม่ดาอะไรเงี้ยรู้จักหมดเลยกับแม่ค้าที่
อ๋อ
ที่อยู่ตามตลาดนะครับ
ครับ
อ่าคราวนี้ก็พอเห็นเขาแล้ว เขาแม้แต่ไลน์เขาก็ยังเล่นไม่เป็นเลย
อ่า
อ่าก็เลยแนะนำให้เขา
แต่ก็เลยเสือแนะนำ
เอ่อให้ใช้ไลน์น่ะในการเปิดออนไลน์
ยายดูแม้กระทั่งแนะนำนะ
อืม
เออ
เออเปิดขายออนไลน์เนี่ยทางไลน์เนี่ยก็คือให้ทุกคนมีไลน์แล้วก็ไปรีวิวช่อง
อ่า
เอ่อการค้าขายให้เขาแล้วก็แนะนำ
ไปถ่ายสินค้าให้เขา
อืมใช่ แล้วก็
เอฟซี ที่ดูก็จะติดต่อมาทางไลน์อ่า
ใช่ แม่คำใส
อืม
ย่าหนิง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออแม่พีเมื่อก่อน
อ่า
<laughs> น้องปานที่อยู่ซอยอยู่ตรงข้างหน้านะครับ
ใช่
ครับ
นั่นแหละครับ
ใช่
ก็เริ่มจากเขาทำไลน์เป็นแล้วเขาก็เริ่มบอกเบอร์โทรแล้วก็เริ่มให้ไลน์แล้วก็คราวนี้ก็มาแนะนำน้องปานว่า
เปิดช่อง YouTube
ทำไมไม่เปิดช่อง YouTube
อืม
อ่า
ยายดูอยู่ตอนเปิดแต่ยายก็ดูนะ
อืม
<laughs> แล้วน้องปานน้องปายก็เลยว่า
ตอนสอนน่ะ
น้องปานก็เลยบอกว่า โทรศัพท์หนู ใช้ไม่ได้เลยเออมันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ตอนเขาได้โทรศัพท์ใหม่ก็ก๊อกนิวก็เอาไปให้ทุ่งนานู่นยายดูหมดเลยนะ
ครับ ครับ กับ
อืม
ดูขนาดนั้นเลยนะ
อ่า พี่เสน
ครับ
อ่าพี่เอาเอาเอาโทรศัพท์ไปให้น้องปานน่ะนั่นแหละ
มีเอฟ
อืม
ซีซื้อให้
ก็คือจุดเริ่มก็แบบนั้นแหละ เราเราชอบแม่ค้าที่เข้ามาขายแล้วก็จะไปถ่ายแม่ค้า
เอาไปให้ที่ทุ่งนาน่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าลุงพลออกข้างนอกเนี้ยเราจะไม่ไป เพราะว่าเราไม่สะดวกในการเดินทางตามไป อย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่สะดวกเนาะ
ก็เลยจะอยู่แต่ที่ตลาดครับ
ครับ
ตลาดน้อยลุงพลน่ะอยู่ในใจตลอดเลย
ใช่
อืม
ครับ อันนั้นนะ
นี่เห็นไหมพอได้คุยกับยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆเราก็จะนึกภาพ
ครับ
ย้อน
อืม
ย้อนไป
นะฮะไปถึง
คือเราเห็น
ตอนที่เหมือนที่เรา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราเห็นพัฒนาการของตลาด
เหมือนแอนนอนกระท่อม
ตลอดเลยครับคือคือมีใครมาขายอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะชอบเข้าไปถามไปคุย
แล้ว แล้วพี่ก้องนิวเห็นเสือไหมเสือทำอะไร
เสือนี่มานี่คือทีแรกก็ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ
อ่า มาอยู่
อ่ามาอยู่ตรงนั้น
มาอยู่มานอนเต็นท์หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แล้วรู้จักแม่นุ่นไหมจำแม่นุ่นได้ไหม
จำได้
น้ำท่วม
เออ
จำได้ อ่า
น้ำท่วมเต็นท์เขา
แม่นุ่นเป็นคนไปรับเสือมาใช่ไหม
อ่า
อ่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่ะมาถามพี่ก่อนว่าพี่ก๊อกไปรับเสือได้ไหมเนี่ยมีช่องใหม่มา ชื่อเสือ
อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้นี้พี่อะไม่สะดวกไป
เห็นไหม
อ่า
ก็เลยบอกแม่แม่นุ่นอ่ะอยู่สกลนคร ก็เลยบอกอ่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปแบบนี้
อ่า อ่า
แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็เลยไปคุยกับแม่นุ่น แม่นุ่นก็เลยอาสาไปรับเสือมา
ครับ
วันแรกที่เสือมา
วันแรกที่มา
ครับ
นั่งรถทัวร์มาจากกรุงเทพไง
คราวนี้หลังจากเสือมาแล้วเสือก็มากางเต็นท์นอนตากเวลาฝนตกโคลนอะไรไหลเข้า
อืม
มันก็ไหลเข้าเต็นท์หมอน้ำ
เต็นท์อะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็ไปซัก
สวัสดีเอฟ ซี
ก็ท่วม
เสื้ออะไรอยู่ผมก็ไป
ทุกท่านค่ะ
ยายดูอยู่
ถ่าย
อืม
<laughs> ผมก็ไปถ่ายว่าเออยูทูบ
ไม่ง่ายเนาะ
กำลังเล่าความหลังสมัย
เบอร์สู้ชีวิต
เออ
ที่มากกอกใหม่ๆกัน
เอามันเป็นเรื่องราวใช่
มันไม่ง่ายเนาะ แต่ละคนแต่ละช่อง
แล้ว
เรา
กว่าจะ
เขามาตอนนั้นเขา
เห็น
มาถึงจุดนี้น่ะมันไม่ง่ายจริงๆนะคุณผู้ชมนะ
ผอมด้วยนะผอมผอมมาก
ครับ เราเห็นเราเห็นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยครับ แล้วก็เราก็เห็นว่า
กดไฮไลท์
คนที่อยู่กับคนที่ไปเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไง
กดให้ยายด้วย
มันก็เห็น
กดให้ยายด้วยเอง เพราะว่าคลิปมันโหลดไม่ได้อะกดให้
เราก็เห็นตลอดครับ คือคือ
กดครั้งเดียว
คือใจเราอ่ะไปที่กกอกเนี่ย เราไม่ได้หวังว่าเราจะเชียร์คนนู้นคนนี้นะ
อ่า
คือเราไปเพราะว่า เราไปอยากเห็นว่า เอ๊ะทำไม
อืม
ถึงมีคนมาเยอะแยะทำไมมีเอ่อเห็นตามข่าวอ่ะเนาะ
จ้ะ
คราวนี้ผมไปเนี่ยผมไปหมดเลยนะร้านผ้าร้านแม่ชมพู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปหมดเลย
อืม
แต่เขาไม่ต้อนรับผม
อ๋อ
เพราะว่าอยู่คนละฝั่งเขาเลยไม่ต้อนรับ
เออ เห็นไหมครับ วันแรกที่ผมไปนะโอ้โหดราม่าใหญ่เลยที่ว่ายูทูบเบอร์บุกร้านเสื้อผ้าเนี่ย
เออ
อ๋
เออ เออเออ
ครับนั่นแหละคือเป็นจุดกระแสของก๊อกก๊อกที่ที่คนรู้จักเลย
อ อ่
เออเออ
คือเราไปอ่ะเราไม่มีเจตนาอะไรเลยจริง
า
ๆ เราไปด้วยความซื่อจริง
อ่า
ๆ
อ่า
เออ
ครับ เพราะว่าเพื่อนมาแล้วเขาก็อยากไปเที่ยวครับ มาเที่ยวก็เลยพาไปเที่ยวกกอก
อ่า
ค่ะ
ก็เห็นร้านผ้าอยู่ไหนเราก็ไปหมดเลยเนาะคือร้านขายของอ่ะ
อ่าอ่าเราไม่ได้คิดอะไร เราเห็น
ใช่
เออ
ว่ามันเป็นร้านขายของของ
เออ
ใช่ว่ามันเป็นของใคร
ชาวบ้านอ่า อ่า
เออ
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 ก็เลยได้มีวาทะกับเอ่อ น้องชายป้าแตน
อ่า
โอ้แล้วแต่
เออนั่นแหละ
เออตอนนั้นตอนนั้น
แต่แต่ตอนนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะ
ก็เลยมีวาทะกันครับตอนนั้น
เออ
ยายดูอยู่ดูหมดเลย
เขาว่าว่าผมอะไปบุกรุกเขาเออ
อื
คือซึ่งเราไม่ได้ไปบุกรุกเราไปอุดหนุนแล้ว
ม
ไปสามคน
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ซื้อด้วย
ปลาสมอนไปกินยาหอมก่อนอ๋อ
อ่
นะเพื่อนก็
จ้าจ้า
ซื้อ
ซื้อ
า
ด้วย
ซื้อซื้อผ้า ซื้อกับเอ่อพ่ออนามัยนั่นแหละ
อ่า
เออ
เออ
อืม
แล้วก็ต่อรองราคากันอะไรอย่างนี้ก็ปกตินี่แหละ
อ่า
ความหลังความหลัง
อยู่ดีๆมาไล่เราออกจากร้านเฉยเลยแบบ
อืม
โอ
อืม้
ก็เลยนั่นแหละ เป็นกระแสมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะ
ครับ ซึ่งมันต่างมาจากมาบ้านลุงพลพอมาบ้านลุงพลเหรอลุงพลก็จะยิ้มให้ เออยิ้มให้
อ่า
ค่ะ
เออ ยิ้มให้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยกันนะ
ครับ
จ้า
เออก็ยิ้มให้
คือเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่
เราต้องยอมรับว่า YouTube มันเยอะเนาะนะครับ
ใช่
ทีนี้เราก็เหมือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบคนใหม่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเราก็ไม่ค่อยกล้าอ่า
ใช่ ครับเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าครับ เราก็อยู่ห่างๆ
ใช่
ใช่เราจะถ่ายอยู่ข้างนอกห่างๆเราไม่ค่อยกล้าเข้าไปเว้นแต่ว่าเขาเรียก
อย่างเงี้ยครับ ใช่อยู่ข้างนอกห่างๆ แต่แต่ลุงพลเขาก็จะมองอยู่แหละว่ามีใครอะไรเข้ามาอะไร
อ่า
ลุลุงเป็นคนใส่ใจ
อ่าแกก็จะพยายามจำชื่อให้ได้
คือใครที่มาอยู่กับลุงลุงจะเป็นคนใส่ใจทุก
ใช่
ใช่เขาจะพยายามว่า
คนเลย
แล้วคนที่
คนเนี้ยชื่ออะไรอะไรเงี้ย
แล้วผมไป
อืม
ช่องอะไร
ด้วยกันเนี่ยก็คือจำได้ไว้อีกคนหนึ่งครูหลอดเสียงค
ครูหลอด
ใช่ใช่
ำ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่านั่นแหละคราวนี้ครูหลอดเสียงคำเนี่ยเขาจะเป็นคนเข้าหาลุงพลเขาจะเข้าไปคุยอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่นี่จะไม่ค่อย
ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่า
ไม่ค่อยเข้าไปคุยครับ จะยืนอยู่ข้างนอก
โอ้พี่เสือมาตอนแรกๆเนาะโอ้เป็นเดือนมั้ง
<laughs>
กว่าลุงพลจะจำชื่อแล้วเรียกได้
โอ้เอฟ ซีมีใครทัก ยกฟ้องแล้วกลับเอาปัจจุบันน่ะ
เพราะมันเยอะ อ่า
ปัจจุบันนี่คือใครลงก่อนได้ก่อน
ที่เขากำลังคุยเรื่อง
ใครลงก่อนได้ก่อนแต่ก่อนนี่
ครับ
เดินทางมาที่กกอก
คือเราไปถ่ายไว้เนี่ยเอามาลงทีหลังก็ได้
นะกว่าจะมาถึงวันนี้อะไร
ลงตอนไหนก็ได้อ่า เมื่อก่อนนะลง
คือผมก็
เงี้ยค่ะ
ตอนไหนก็ได้
ไปเก็บคลิปตามตลาดอย่างนี้แหละครับแล้วก็มาตุนไว้อาทิตย์หนึ่งผมก็ไปครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
อ่า
ไปวันหยุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละ
เพราะอยู่ตอนนั้นสมัยนั้นเขาไลฟ์สดอย่างเดียวเขาไม่ได้สนใจคลิปเลย
ใช่เขาไม่สนใจคลิปเลยครับ
เขาไม่ได้สนใจคลิปนะเขาไลฟ์สดอย่าง
ครับ
เน้น
เดียว
ส่วนผมเนี่ยเป็นสายเก็บคลิปตามตลาดครับก็เลย
ไลฟ์สด อืม
ไม่ค่อยมีใครทำคลิปเลยนะ
ครับ แล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้ไปกับลุงพลอย่างเงี้ยผมก็เลยเก็บสภาพที่อยู่อยู่นั่นน่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นน่ะได้อย่าง
ไลฟ์สดทุกช่อง
อืม
เงี้ยตอนตอนแรกๆนะ
ครับ
ใช่
อ่าครับ
ไม่แอนก็ชอบไปดูทุกช่องเลย
ครับ
อืม
อ่าชอบอยู่ช่องพี่ก๊อกนิว
แอนนี่เขามาคอมเมนต์ตลอดเลยแอนตั้งแต่แอนอยู่
แล้ว แล้วก็ไปเสือ
อยู่เป็นตึกใช่ไหมแอนก็จะ
พี่
ค่ะ
ทำความสะอาดตัดกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยไล่สดอยู่บ้านนะ
อ่า
ค่ะ <chuckles>
พี่เขาออกมาจากบ้านตอนกี่โมงเนี่ย
วันนี้เหรอวันนี้นี่ตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็
ครับ
อาบน้ำอะไรเสร็จออกจากบ้านก็ประมาณหกโมงครึ่ง
บ้านบ้านพี่อยู่ไหนนะ
อยู่กุชินารายณ์เนี่ย
อำเภอกุชินารายณ์
ครับ
อ๋อ
ใกล้ๆเอง
ก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงไหม
ประมาณนั้นชั่วโมง
ประมาณชั่วโมง
ถึงร้อยกิโลไหม
ครับ
ค่ะ
ไม่ถึง
ขับมาช้าๆ
อ่า ไม่รีบมา
อืมเพราะ
ครับ
เรื่อยๆ
ครับร้อยนี่แหละ
ไม่รีบเพราะว่าแกอยู่ตรงนี้เองเนาะ
อ่าประมาณร้อยกิโลนะกุชินารายณ์
จ้ะ
เวลาเรากลับสุรินทร์เราก็จะ
ใกล้
อันนี้ก็เป็น
ผ่านกุชินารายณ์เหมือนกัน
story เรื่องราวนะคะ ของพี่ก๊อกนิวเสือพา
ๆสวัสดีครับ
ถ้าเราอยู่
ไป
สวัสดีทุกท่านในช่องพี่
ตรงนี้
นะ
ครับสวัสดี
ก๊อกก๊อกด้วยนะฮะ
นะทุกคนที่เดินทางมาอยู่ที่กกอก
ถ้าถ้าถ้าเราอยู่ตรงนี้เรากลับไปทางยโสธรใช่ไหมไม่ใกล้เนาะไปบ้านเราอ่ะ
นะเรื่องราวต่างๆนะคะ วันนี้ก็ได้เจอกันก็ได้มาฟื้นความอืม
เอฟซี อย่าลืมนะวันนี้ ส่งสติกเกอร์สีเขียว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้มีความ
เขียวเหนียว
อืม
สุขมากที่อยู่บ้าน
ซับ
จ้ะวันนี้วันพุธนะฮะ
กอกๆมันมีแต่กองยาวเดี๋ยวก็รถแห่
ไม่เป็นอ่ะ
คนดูสี่ห้าพันใส่โฆษณาไม่เป็นเมื่อก่อนนะ
อ๋อ แต่ช่องเรานะมีช่องช่องเราช่องช่องมีครั้งแรกที่คนไลค์คนดูห้าพันวันที่ลุงออกจาก
ทำเป็นอย่างเดียว เพิ่งมาหัดทำเป็นทีหลังอ่ะ
จุดจุดจุด
อ่า
แล้วกลับมาบ้าน
อ่า
ส่วน
นั่นคือคนดูเยอะที่สุดห้าพันคน
ส่วนผมน่ะไม่ไม่ไลฟ์สดหรอกมาแหละ
พี่ก๊อกก๊อกเนี่ยเขาเน้นสายคลิปถ่ายเก็บถ่าย
จะคลิปอย่างเดียวใช่
เออ
เก็บ
ใช่
อ่า
ใช่
ถ่ายเก็บ
ช่องพี่หนิงเออพี่หนิง
อืม แล้วเราเราชอบฟังเสียงพี่ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะ
จะไม่ไลฟ์สดเลย อืม
ชอบเหมือนกัน แล้วบางที
ฟังบรรยาย
คนจะจำเสียงได้เพราะว่าก็ก็ไม่เปิดหน้าตอนไป
แล้ว เขาเขาจะพูด เขา
อ๋อเวลาถ่ายจะถ่ายแต่
ใหม่ๆใช่
เออ
เหตุการณ์ข้างหน้า
ใช่จะไม่
จะไม่ได้มาส่องหน้า
จะไม่หน้า
เออ
ตัวเอง
ตัวเอง
ได้ยินแต่
อ๋อ
เลย
เสียงมา
มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เสือจะไปทำหน้าที่นับช่อง YouTube ต่อเหมือนเดิม
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มาแล้วพร้อมกัน โอ้โห โอ้โห สายกกกอกกกตูมก็มาแล้ว
ให้ไปหรือเปล่าดิ ยินดีต้อนรับไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับครับ นึกว่าลืมกันเสียแล้ว
คุณน่ะลืมคนอื่นหรือเปล่า
ใจจดใจจ่อทุกนาทีเลยนะคะ มาแล้วนะคะ สายกกอกกกตูมมาแล้วนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ มาเจอกันแล้วพี่น้อง โอ้โหนะ มันเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยลืมเลย
มากนะครับคุณ
ดูพี่ณวัฒน์มองหน้าพี่ก๊อกนิวพี่ณวัฒน์มองหน้าพี่ก๊อกนิว
ทำไมเขายังหนุ่มอยู่เลยไม่ไปไหน
เขาหนุ่มอยู่พี่ แล้วพี่ก็หล่อเหมือนเดิมแล้วพี่นะ
ที่มาให้กำลัง
พูดจริงเปล่า
เอาพูดจริงพี่
จริง
มีตังค์ใช้หรือเปล่า
เออพี่เอาอันนี้พูดจริงพี่ยังหล่อเหมือนเดิมนะพี่นะ
โอเค
เออพี่ณวัฒน์แกหล่อหล่อเหมือนเดิม
ครับรอคนเดิมครับรอ
นะคะ แต่พี่ก้องนิวเหมือนเด็กจริงนะ
เออ
ไม่ใช่คันเดียวนะ
เออ
ใช้ครีมอะไรครับ
มีคันหนึ่งนู่น
เอาอ๋อ
นะครับคันนี้มีกี่กี่ช่องนะ
ใช้ครีมอะไรทาหน้า
อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งคัน
คันนี้มีสามช่อง
สามช่องบ่
สามช่อง
ช่องที่ห้า
อนุวัฒน์
ไอยช่องที่หก
ช่อง ช่องที่หก
อนุวัฒน์
ปุ๊ชาแนล
ช่องไม่ใช่เรามาแล้วห้านะ
ฮะห้า
เออ
อ่ะหก
หกพี่นวัด
เจ็ดปุ๊
ปุ๊
แปดป้าไทยบ้านเออ
นู่นอีกคันหนึ่งมาแล้ว
อีกคันหนึ่งอยู่นู่น
นู่นนู่นนู่นสายกกอกกกตูม
นู่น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  นู่นสายสายกกอกกกตูมนู่น โอ้โห
เร็วเร็ว
เร็ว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 
โอ้
โอ้ <laughs> เดี๋ยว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 เขาฮูกับเราไหมล่ะ <laughs> สวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะ โอ้โหทางทางนี้เป็นเป็นช่องที่ ที่อะไรนะเสือช่องที่ที่มาอันดับ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ออฟสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบนสวัสดีจ้าสวัสดีแม่บุญถินแม่พีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ช่องที่เก้าแม่ออฟช่องที่สิบเจ้ย
เออ อืม
ช่องที่สิบเอ็ด แม่พีช่องที่สิบสองเบนกกอกช่องที่สิบสาม
เออ เออ
แม่ดาแฟมิลี่
อ่ะสิบสามแล้วเนาะ
สิบสามฮะ
สิบสามแล้วนะคะจ้ะ
อัปเดตอัปไม่บ่อย
พาเก็บบรรยากาศ
แต่อย่าทิ้งนะ
ให้กับอุ้ย เขาสวยเหมือนเดิมเนาะ
สวยเหมือนเดิม
เออหุ่นก็สวยเหมือนเดิม
อืม
อืม
เพื่อนเรา
เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี
อ่า
นะคะคุณดวงเดือนสวัสดีจ้า
เรายังเราเจอน้องเบนครั้งแรกเรายังชมเลยโอ้ผู้หญิงคนนี้พูด
ไหนแม่พีเห็ดปลวกเห็ดปลวก
ฮะ
เห็ดปลวกอยู่ไหนเห็ดปลวกดูอยู่นะคลิปน่ะ
เห็ดปวกเหรอคะ
ที่ดีได้
โอ้
โอ
อยู่ในรัง้ค่ะ
ย เอ้ามาด้วยใช่ไหมเห็ดปลวกมาด้วยเหรอ
อ่าค่ะมาด้วยค่ะเอามาฝากแม่น้อย
เออ นะเป็นยังไงบ้างหลานโอ้ดูคลิปทุกวันเลย
โอ้ ก็สบายดีค่ะอ่า
ตอนนี้ถ้าถ้าถ้า การพัฒนาของเขาไปถึงขนาดไหนแล้ว
โอ้ก็เยี่ยมอยู่
แจ๋ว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 เลยเอ
แจ๋ว <laughs> ตื่นเช้ามาก็ต้องอะไรแต่งตัวไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้บางทีก็
อ เออ
แบบนั่งทั้งหลับนะ
เราเลือก
เออ
เลือกได้
นะคะแอดมินไปอยู่กับแม่พีแล้วตอนนี้นะคะพวกเราขาดตัวละครไป
วันนี้ให้เอออาพลอยเพื่อนดูแล
น้องปานบอกว่า
เตรียมให้เรียบร้อยอะไรหนูทำให้
อ๋ออะ อาพลอยไม่ได้มา
ไม่ได้มาค่ะว่าต้องไปโรงเรียนกัน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อ่าในโซนกกอกก็มาถึงแล้วนะคะ
ก็
เหลือโซนอิสระยังไม่มาค่ะ
มีแม่แ
กำลังเดินทางมาค่ะ
ม่สองสี
อ้าวใช่รถเขาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ออฟนี่ก็ไปเยี่ยมบ้านพี่มา
ก็ตามกันมานี่แหละ
อ๋อพักที่
แล้ว
ไปแล้วใช่ไม่
เดียวกันบ่
ค่ะ
ออฟเขาไปแอดืเบนไม่ได้ไป
อ มอืม
น้องปาไปทั้งสองครั้ง
คนเสื้อเหลืองพี่ก๊อกก๊อกนิวค่ะพี่ก๊อกก๊อกนิวนะคะ
ครับ
เอฟ ซี นี่นะคะจ้ะ
ใหญ่รุ่นใหญ่
นะคะรุ่นรุ่นใหญ่เลยนี่เราฝากช่องเขาด้วยนะ
ดีใจนะ
เออนะคะ เพราะว่าแอนแอนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่
ไม่เคยลืม ไม่เคยลุงเลิมลุงพลป้าแตนหรอกครับ
ที่ฝากพี่ก๊อกก๊อกนิวนะตั้งอย่างแต่ยังไม่ได้
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่เรา
แล้วก็ประทับใจ นี่แม่บุญทินสวยเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี
ค่ะ
หุ่นดีมาก
ลุงให้ป้าได้เห็นว่าเราอ่ะ
แม่บุญทินแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ให้กำลังใจเขาตลอด
เออ
อะไรก็ไม่ทำคลิปก็ไม่ทำ
เพราะว่าจุดเริ่มต้นในการทำ ยูทูบ ของเราก็มา
ไม่เป็นไรมีกินแล้ว
ก็มี
ของลุงพลป้าแตน
มีกินแล้วแม่บุญทินบอกคลิปก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำ
ก็ไม่เคยลืม
แต่ว่าแม่บุญทินก็ไม่อึดไม่อยากนะ
ก็กรีดยางทุกวัน
กรีดยางเพิ่นมีสวนนะ
วันเว้นวัน
เออ ใช่เพราะแถบนั้นเขา
ก็คือตั้งแต่ย้าย
เศรษฐีทุกคน
ครับย้ายไปจำปาดงก็
ลุงพันธุ์มาค่ะลุงพันธุ์อยู่นู่น
การเดิน
โอ้ลุงพันธุ์ก็มา
นู่นไงลุงพันธุ์นั่น
เพราะว่า
นั่นไงลุงพันธุ์อยู่กับรถพี่อนุวัฒน์นั่นนั่นไปเร็วๆไปเร็วๆช่องที่สิบสี่แล้วนะคะของป่าแดงนะคะจ้ะ
ก็เลย
โอ้ดูรถนี้รถนี้นะ
แม่ค้า
นี่นะใช่รถป่าแดงไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่นะป่าแดงคือเสือเขาจะเป็นคนที่นับช่องตลอดตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
เช็คช่อง
เช็คช่อง
เออมาเป็นอันดับแรก
เช็ครายชื่อ
ไม่คือเรารวมกันว่าวันนี้เราจะทายว่าประมาณยี่สิบช่องที่มา
อ่า
เอ อว่ามันจะถูกไหม
ทายกันใช่ไหมว่า มากันกี่ช่องวันนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นั้นนะครับ
เออ
ยายดาไปไปมันสิหมดเวลาเด้
แม่ดาลืม
ทำโทษ
แอทานตะวันจ้าดอกไม้มาหรือยังน้องเอ๋ยพี่รออยู่อยู่ที่ศาลากลางเนาะอันนี้ศาลากลางเนาะ
แม่ดานี่ขึ้นเขาปีนต้นผักหวานเก่งมาก
ให้เขามาส่งที่ศาลากลางเลยเด้อ
แม่ค้ากกอกนะผมจะรู้จัก
นะคะ นะเออให้เขามาส่งที่การศาลากลางเลย
มันมันเป็นจุดที่สัญญาณดี
ดอกไม้กำลังจะมาส่งขอบคุณค่ะ
สิบห้า
สิบ เอ๊ะเมื่อกี้สิบเจ็ดแล้ว
ไม่พี่แดงอ่ะสิบห้า
อ๋อสิบห้า สิบหก
สิบห้าก็สิบหกพี่พอลลี่
พอลลี่อ่าสิบหกพอลลี่ช่างตั้มนะคะ
เดียวนับเดียว
อ่านับช่องเดียว
สองช่องเป็นสิบเจ็ด ถ้านับสองช่อง
ใช่เพราะ
ผัวเมียสวนยางนี่ไง
เออผัวเมียสวนยางด้วยไง
สิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดได้ข่าวว่ามีใครเลี้ยงอะไรวันนี้
นี่
แม่วันนี้มีใครเลี้ยงอะไรได้ข่าวว่ามีเลี้ยงอะไร
อ๋อนี่รถพอลีเต็มคันรถ
โอ้เต็มรถพอลลี่เลยอ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน
ไปแม่
ใครมาเต็มคันรถโอ้ของกินเหรอ
อ่ะโอเคค่ะ ช่างตั้มแต่งตัวหล่อมากเลยโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะรถคันนี้ขนอะไรมา
ช่องใหญ่แห่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอลลี่สวัสดีค่ะหนุ่มหนุ่มเกาหล
โอ้ยคนมาเต็มรถเลย
ี โอ้โห
โอ้โห พี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
ขอแรงผู้ชาย ใครเป็นผู้ชายคะ
เขาขอแรงผู้ชายหน่อยค่ะวันนี้ใส่เสื้อคล้ายๆกันด้วยนะคะวันนี้โอ
แต่ง้ตัวสลอดเลยนะ
แต่งตัวรอเลย
แต่เขารอตลอดแหละช่างตั้มอ่ะ
เออนะนี่ค่ะ
แม่พีขอหน่อยอ่ะ
อ่ะผู้ชายผู้ชายค่ะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
อ่านะใครที่เป็นผู้ชายนะ
จะลงตรงไหน
อ่าผู้หญิงยกไม่ได้นะมดลูกเคลื่อนนะฮะ
ตรงที่เดิม
จ้ะ <laughs> ถ้าผู้ชายก็จะใส่เลื่อนนะ <laughs> เออ เออ
กันแน่นขนาด เอฟ ซี มาน้ำกันแปดร้อยก็เลย
เออ <laughs> นะ
แข็งบ่เนี่ย
โอ้โห เอาเข้าร่มเอาเข้าร่มเลย เออเข้าร่มเลยตอนนี้เราต้องหาร่มอยู่แล้ว เออเราต้องหาร่มอยู่แล้วตอนนี้พี่น้อง โอ้โหดูมาเป็นถังเลยพี่น้อง นะเออมาเป็นถังเลย พอลี่มาเดี๋ยวดินแดง <laughs> เดี๋ยวดินแดงก็มาแล้ว อ่าเดี๋ยวดินแดงมาแล้วนะคะนั่นก็เป็นที่สิบสิบสิบแปดนะคะเป็นช่องที่สิบแปดแล้วนะคะ
อะไรคะ
เอ้าอะไรเต็มถังเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียว
โอ้
เดหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
เอาตั้งไหนดีเพราะว่าหนูจะเอาใช้
ต้องเอาอาหารออก
เอาอาหารออกใส่น้ำแข็ง
แข็ง
โอ้โหเขาเลี้ยงเต็มที่เลย เอฟ ซี เลี้ยงเลยอะผ่านช่องช่างตั้มพอลลี่นะคะ เอฟ ซี อือหือวันนี้ใครไม่ต้องซื้อข้าวเลยฮะ
โอ้ไม่ต้องซื้อไม่ต้อง
โอ้วันนี้เราไม่ต้องซื้อนะวันนี้
ไม่ต้องซื้อ
เออ เออ จ้านะแกก็นึ่งข้าวเหนียวมาให้แอดแอนกินด้วยนะเจเจนะฮะจ้า
เจอด มีมีข้าวเปล่ามีข้าวเปล่าปิ๊บ
เห็นไหมไม่อดไม่อดเจฮะไม่อดฮะข้าวเหนียวฮะเออนะเขาห่อข้าวเหนียวมาให้เรา เออ แล้วก็มีน้ำแข็งมีน้ำนี่ก็เจฮะป๋า
คือฝีมือช่าง
ป๋า เจก็มี อืม
น้ำแพ็คมาหน่อยวัน
อืม
อันนี้เอาเอา
โอ้ย
อันนี้เอาใส่เลยใช่ไหมน้ำแข็งอ่ะ
ใส่เลยถ้าออกหมด
ยายสมอนเร็วเร็ว เร็วเร็วๆ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกค่ะ